สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซี อยู่กับช่องย่าซีกกอกนะคะ วันนี้ก็บุกบ้านภาษานะคะ
ถ้ำเสือสิ
บุกถ้ำเสือ วันนี้เราบุกถ้ำเสือนะคะ เอ้า ภาษาคือได้กระต่าผู้สามลูกสามหน่วย
นี่แหละเขาบอกจะเอามาขายอ่ะ
เหรอ ภาษาวัดจะไล่ขายบ่
เขาบอกว่าอย่า
ทำขาย
เห็นเสือชอบใช้
อ๋อ เห็นเสือชอบใช้ บุกถ้ำเสือนะคะ มาถึงแล้วนะคะ มีใครอยู่บ่น้อ โอ้ นี่ สระน้ำ ภาษา ไฟสตาร์ทใหม่มา ไม่เห็น ไม่มีใครอยู่ บ่าวนุไม่สบาย เราก็เลยบุกถ้ำเสือ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นมะกอก ตอนค่อยมากับลุงพันธุ์น่ะ มันยังอ่อนอยู่ในป้าแถวบ้านเลยนี่ นี่แหละมะกอกนี่แหละมันยังอ่อนอยู่ อันนี้มันแก่แล้วเนาะ อ่อน ค่ะ บุกถ้ำเสือมาเจอมะละกอสุก นี่แม่นละไปพุ่นบ่ ไปหน้าพุ่นบ่ ภาษานี่ นี่แม่นภาษาไปหน้าพุ่นบ่ โอ้ เอามาหุงภาษาไปตำเนาะ ขอมะละกอภาษาไปตำ เอาไปตำที่นา เพราะว่ามัน อันนี้มันกรอบ มันกรอบอร่อยเลยนี่ อันของภาษา นี่ พอ เจ้าจับ
มะกอก็มะกอ มะม่วง
มะฮุ่ง มะฮุ่ง
มะฮุ่ง
มะฮุ่ง รู้ไหมว่ามะฮุ่ง
มะฮุ่ง นี่นะครับ นางคนนี้นะครับ ขออย่าให้ไปไหนนะคะ เอาตลอด
มะฮุ่ง
มะฮุ่ง
ภาษา ขอมะฮุ่งมาตำเลยเด้อ จ้า เอาแม่ เพราะว่าวันนี้เรามีแอดมินอยู่ที่นา
โอ้ย เสียงไปดิ
เนี่ย มานี่ มานี่
เอ
คนที่เขาถามหากันเนี่ยเร็ว
ฮะมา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 
นะ
กำลังว่าสิเอามาหุ
โนะไปนาไปวันเนี้ย
ผมไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ยถ่ายเลยแล้วฟังกันสองคนเนี่ยแล้ว
เนอะไปนา
ไปนามารับ
ไปดิเดี๋ยวเขากำลังจะไปอยู่
มารับไปนา
เออมันรับไปนานะเนี่ยเอายะเออจับจับจับไปยะไปสองคน
มารับไปนา
กำลัง
มารับไปนา ฮะ
บ่ได้รับยากหรอก
อืม
บ่ได้ให้ฮับยาก กันละอันน้องบักมืดนี่เนาะ
อืม
เอ้ย
ไปแต่งตัวไปเลยพร้อมกันเลย
เราจะไปตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้ว
เออทำไมไม่ไป
เป็นไรไม่สบาย
จะไปส่งแม่
ก็สบายไป
เออ
ปวดกระดูกกระเดี่ยว
ไปเฮ็ดหยังตัวนี้
ฮะ
เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยอยู่บ้านเนี่ย นอนหายใจอยู่ซื่อๆ
โอ้
นอนหายใจทิ้งไปซื่อๆ
ยหายใจถิ่มซื่อๆ
บอกไปสลากัน
ไปไป
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านนี่ล่ะ
ไปไปหาเฮ็ดเวียกอยู่นา
ไป
น้ำกันตึมๆอยู่พู
ตรงนี้นะต้องการผู้ช่วยนุ
เอออีแม่จมมันฟังซุมื้ออยู่
เออไปซอยกันมัน
เพิ่นเอาไป
คนน้อยไปซอยเดียว
ไปอยู่ไปอยู่
ป้าบอกไม่ป้าบอกว่าให้นุน่ะไปป้าบอกว่าไปจะบวชวันไหนอะไรยังไง
เราไปคุยกันเหรอ
เอ้าเจ้าก็ไม่ไปถ่ายช่องป้าทุกป้าน่ะ
มันเอามันฟังอยู่
ฮะ
ถ่ายไหมมนโอม
ในพี่จิโคนั่นหน่อย
ฮะ
ในแป๊บนึงนะ
อืม
พักยกก่อนไหม
อ่ะ
อีแม่จะไปใส่ล่ะ
เอามาหุ้งเนี่ยเด้อ เอามาหุ้งเนี่ยเด้อขอมาหุ้งเนี่ยเด้อ เอาไปตามแอดมินมา ถ้าไม่ไปบอกเออเออแอนมาเบิด
ตกอย่างนั้นเลยเหรอ
เดียวก็พอแล้วย่า
เอาลูกเดียว
บุกมาเอามาหุง
เอามังหุง
ดกจนมาทำต้นเลย
กกอกไม่มีมะหุง มะหุงสุกนี่ ป้ามะกอกก็มีแล้วนี่ ในต้นมะกอก ป้ามะหุงสุกก็มีบ้านภาษาบุกบ้านเสือบุกเสือ บุก บุกถ้ำเสือนะคะเจอมะละกอด้วย ใจมะกอกต้นมะกอกอยู่ที่เราบอกอยู่ข้างเฮือนหลังเลย
ประกอบที่นามันมีเยอะแยะ
มีเยอะแยะ
แกนั่นแหละเก็บแค่ให้อ่ะ
อ่ะป้าไทยบ้าน มันมีสองลูกแล้วบัดนี้ไม่มีเอามือถือแล้ว
เฮ้ยไอ้นุลายนุมันหายไปเอามันนี่หน่อยดิ
บุกถ้ำเสือแล้วก็ต้องได้ลูกมะละกอกลับบ้าน ลุงเสือก็ไปหาป่าขนาดบนุเดี๋ยวนี้
ฮะ โอ้ยเผาได้เตาเล่าล่ะ
ได้ป่าบ่ บ่
บ่เลย
เมื่อก่อนเนาะเราก็เคยมานอนบ้านบ่าวนุ
หนูมาอยู่กินนี่ตั้งนาน
บอก
แล้วหนูมาอยู่ใหม่ๆไม่คุ้นกับแม่
หนึ่งยังละบัดนี้หนึ่งปลาบัดนี้ เพราะป้าสาไปบ้านไปนาจะบอกว่ากินปลากินปลา
ไอ้ไลน์ หายไปแล้ว ไปนะ
สงสัยป้าสาไปอันนั้นจกอันนั้นล่ะจกเต่าน้ำลุงเสือนล่ะ
ไลน์
ไป มารับบ่าวนุนะคะไปทำงานที่นานะคะบ่าวนุว่าไปนะคะ
อาบน้ำบอกไปนะเด้อ
มา3 นาทีเอง
เออฮะ
ได้3 นาทีเอง
ว่าจังได อาแม่ถ่ายคลิปเมนู โอ้ยกัดเปิด
ตายลงสาย
กันละท่านไม่ได้ถ่ายคลิปเลยบ่เดี๋ยวนี้
มันนุ่มข่อยมันพุ่นนาทีหลังปีใหม่
เอาอีกแล้วผัดวันประกันพรุ่ง
มันถือปิด
ปิดอีกแล้ว
มันถูกปิดการมองเห็น
ก็ไม่ทำก็ปิดดูดิ
ไม่เขาไปเอาคลิป อันนั้นมาลง
ค่ะก็ เราก็บุกถ้ำเสือนะคะก็ บ่าวนุนะคะก็จะไปนะคะคุยกับ ป้าสวนผักนะคะเรื่องการ ที่จะบวชนะคะวันไหนหาวันนะคะที่เลิกงามยามดีนะคะที่จะ บวชนะคะว่าบวชตรงไหนอะไรยังไงนะคะเราต้องหา เป็นวันที่เหมาะสมแล้วก็วันที่ดีนะคะฤกษ์ยาม โอ้มาอันนั้นเด้อนี่ มาเพนเลวะมาอันมาเพนเลวะอันนี้นี่เป็นดอกอะไรได้นี่ เป็นดอกแล้วนี่ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็เสร็จหมดแล้วนะคะบ้านภาษาก็ประมาณนี้แหละนะคะพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ยังยืนยัน นุ ยังยืนยันคำเดิมยังบวชอยู่หรอวะ
บวช
บวชเนาะ ฮะ บวชแม่นบ่ ว่าป้าแตนถามมาว่ามันระบวชอีหลีบ่
ยังมันยังลีลาอยู่
ลีละเข่าแล้วแล้ว
ยังไม่ยอมเห็น
ออกพรรษาก็ออกแล้ว ก็บวชเลย
โอ้ยบ่ได้ยากดอก
บวชนะเนาะ มันบ่ได้หายาก สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี